สวัสดีค่ะ วันนี้องค์อิงนะคะ อยู่ที่ Ford Army สาขาพระราม 4 ค่ะ วันนี้องค์อิงนะคะ จะพามาดูตัว Ford Ranger Open Cab ค่ะ XLS นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 814,000 บาทค่ะ องค์อิงจะพามาแนะนำตัวนี้นะคะ
นี่นะคะ กระจังหน้าสีเทาโครเมียมค่ะ มีแบบรังผึ้งมาด้วยเพื่อระบายอากาศภายในห้องเครื่องนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ รูปทรง C-clamp ค่ะ เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สีส้มนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะจะอยู่ที่ 255/70R17 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนบันไดด้านข้างตรงนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลเลยค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะเป็นฝาถังน้ำมันแบบ pop-up ค่ะ ใส่น้ำมันดีเซลได้ถึง 80 ลิตรเลยค่ะ ที่เหยียบด้านข้างหลังกระบะนะคะ เวลาคุณลูกค้าจะขึ้นไปเก็บของนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเหยียบตรงนี้ได้เลยค่ะ เวลาที่คุณลูกค้าจะเก็บของนะคะ นี่มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็กล้องถอยหลังค่ะ กันชนท้ายจากโรงงานค่ะ นี่นะคะภายในของตัว LAS XLS นะคะ นี่ ภายในนะคะ สวยมาก พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแปรผันตามความเร็วค่ะ เวลาที่คุณลูกค้านะคะขับรถเร็วนะคะ พวงมาลัยก็จะหนักหน่วงขึ้นเพื่อรักษาสมดุลของตัวรถค่ะ เวลาที่คุณลูกค้าขับรถช้า จะทำให้พวงมาลัยเบาลงทำให้ง่ายต่อการขับขี่ของคุณลูกค้ามากเลยค่ะ ส่วนหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นหน้าจอดิจิตอล 100% เลยค่ะ จะอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ ส่วนมาตรงนี้จะเป็นหน้าจอ Sync 4A ค่ะ จะอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ เบาะหนังนะคะจะเป็นเบาะหนังผ้าค่ะ นิ่มมากๆเลยค่ะ นี่ ถ้าจะเปิดข้างหลังนะคะ ก็สามารถจับตรงนี้แล้วก็ดึงมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยมากจริงๆ เอาไว้เก็บของได้นะคะตรงนี้ ภายใน ก็กว้างพอสมควรนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวรถ LAZ XLS ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ให้ทัก inbox ข้างบนเลยค่ะ